อ้าวสวัสดีครับสวัสดีคัรับโอ้โห
สวัสดีคร บ ผมวิทูรย์ใจพรหมครับ
ผมสันสุด
ครับมาวันนี้รับรองว่าสนุกสน้อยแน่นอนครับ
ๆสนุกสนาน
สนุกสน้อยครับ
น้อยยังไงอ่ะ
น้อยนี่คือเนนเนนเนนเนี่ยถ้าบวชไปเป็นเนนสึกออกมาทางเหนือเรียกว่าน้อย
อ๋อแล้วท่านหนานน่ะ
นานนี่ก็คือพระภิกษุสึกออกมาเป็นนาน
อ๋อถ้าถ้าเป็นภาคกลางบ้านผมแหละไอ้ทิศ
ว่าอะไรอาทิตย์เหรอ
ทิศ
ฮี
เอ้
มีนะ
ย อะไรของพี่
อะไรอ่ะ
อะไรอะไรขึ้นมาเนี่ย
จะท่องวันเดือนปีเนี่ย
ไม่น่าเกลียดนะ
ไม่น่าเกลียด
ท่องวันเดือนปี
เออ
มันขึ้นเนี่ยอะไรอะไรที
อ่ะก็นะฮีฮีฮี
อ๋อ
เออก็ต้องละฮีฮี
เออ
มินาเมษาพฤษภาและมิถุนากรกฎา สิงหาและธันวาตุลาและธันวา
ตุลาและธันวาเอ้ามันมีเก้าเดือนแล้วหายไปไหนสามเดือน
อ่า อ้าวก็ไปหายไปสามดอกสามเดือนสักกี่ดอกก็ดอกคิงเอาไปจำน้ำคิงขาไปท่าเองกับสามเดือนน่ะ
โอ้ ยไม่ใช่ตู้เย็นเออ
พูดถึงเรื่องตู้เย็น
ทำไมพี่
ไอ้ไอ้ไปป้าเมียเก่าคิง
เออ
ที่คิงเลิกไปเนี่ยนะ
ไอ้
มันบอกว่ามันจะพลิกมาหาคิงแล้ว
โอ้ยพี่เมื่อคืนดีกับผมอ่ะ
เอาไม่ปิ้งมาเอาตู้เย็นมานะครับ
โอ้อันนั้นเขาเรียกไม่ยกแล้วยกไปหมดทั้งห้องแล้วเนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
ก็นึกว่าจะโชคอันนี้เออไอ้จะวันนี้จะมีปัญหามาถามกัน
เออ อ่ะ อ๋อจะลองชาวปัญญาบ้างนะ
เอาลองเช้าโอ้ลองเช้าคิดว่าจะได้หรือเปล่า
โอ้ได้อยู่แล้ว
จริงหรือเปล่า
จริงสิ
จริงหรือ
แน่นะ
แจ้สิ
อย่ายั่วนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ซาดยั่ว
ไอ้อย่างเนี่ย
สุมาเนี่ย
ปากมันดีล่ะ
มันเคิม
เออเอาง่ายๆสมองขนาดทิ้งเนี่ยเสนอ
เออ อ่าฮะ
ไอ้ตาคือเลยแก้กำลงท้ายกำกำเดินขี้กับไปมันรอดละ
อ่ะ คำลงท้ายยังไง
อย่างเชียงใหม่ใหม่ลำพูนพูนลำปางปาง
อ๋อ คำท้ายคำเดียว
อ่า
ได้
ได้หรือเปล่าเชียงใหม่ลำพูนลำปางมีเศรษฐีคนหนึ่งเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งหมาเขาแกเกิดท้องแกจึงตะโกนว่าใครข่มขืนหมากู
เอ้ย ไม่ พูนปาง หนึ่ง หนึ่ง ท้อง ว่า กูแน่ โอ้โหแป๊บเดียวเป็นผัวหมาซะแล้ว
อันนั้นก็หันก็โอ้อย่าว่าอย่าดูผิดอย่าดูถูก
โอ้ย เอาปัญหาอย่างอื่น
ปัญหายังก็ได้เอาเอาเรื่องปลา
ได้ มา
ปลา อะไรขึ้นต้นไม้ได้เอา
ปลาอะไรขึ้นต้นไม้ได้
อ่า
ปลาตีน
บะทู
อ้าวแล้วปลาอะไรขึ้นต้นไม้ได้
ปลาที่ขึ้นต้นไม้ได้คือ
อ่า
ปรากฏว่าเป็นอีวอก
อ๋ออีวออ๋ออีวอนี่คืออะไร
อีวอกคือลิงไง
อ๋อปรากฏว่าเป็นลิง
เออ
อ๋อคนเหนือเรียกว่า
อีวอก
อ๋ออ่ะแล้วปลาอะไรปากกว้างน่ะ
ปลาอะไรปากกว้างเฮ้ยปลาฉลามเว้ย
ไม่ใช่
อ่ะแล้วปลาอะไรปาก
ปลาปากกว้างคือปลาลา
เนี่ย โอ้โหปลาร้าเนี่ยปากออกปลาร้าออกจากปากนี่เลยนะโอ้ปากเหม็นมาอมยาปากหมามาอมเกือบดี วันนี้ท่านล่ำเรือแหละดูแลของเขาว่า
มีอะไรถาม
จริงนี่ฮะว่าจะได้หรือเปล่าล่ะ
อ่า ได้หมดครับ
คำผวนคำหลังได้หมด
เอาคำผวนก็ได้
คำผวนก็ได้
อ่าฮะ
อ่าคำผวนก็ได้
อ่า
จริงป่ะเชียงใหม่
จะ ใช้เมียง
ลำพูน
ลูนพำ
ลำปาง
ลานปั๊ม
พม่า
ผ้ามะ
มอตามะ
มะตะเมาะ
ย่างกุ้ง
ยุ่งก้าง
หงสาวดี
ฮิงง นี่เกือบได้ไปท่องวันเดือนปีแล้ว
อ๋อ
ประเทศนี้ไปไม่ได้
มันไกล
มันไกล
อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเอาเอารถดีกว่า
เออ เอาไง อ่าเกี่ยวกับรถ
อ่าเกี่ยวกับรถนะจ๊ะเกี่ยวกับรถนะ
อ่าสบายมาก อ่า
อ่ารถอะไรขึ้นต้นด้วยกะลงท้ายด้วยบะ
โอ้โหมันก็ตรงตัวอยู่แล้วพี่รถกระบะ
ไม่ถูก
อ่ะแล้วรถอะไรขึ้นต้นด้วยกะลงท้ายด้วยบะ
รถกะเหรี่ยงเขาจะไปซื้อปลาซาบะ
อ้าวแล้วพี่ว่ารถอะไรขึ้นต้นในแท็กลงท้ายด้วยซี่
อ้าวมันบอกอยู่แล้วแท็กซี่
ไม่ใช่
เอาแล้วรถอะไร
รถแทรกเตอร์มันขับจะไปซื้อเป๊ปซี่
ไม่ขยันได้ว่าอะไร แล้วพระอะไรฆ่าคนเอาเขาเรียกพระอ๋อ
พระอะไรฆ่าคน
อ่า
ไม่มีหรอกพระไม่มีอยู่ในศีลธรรมพระที่ไหนมาฆ่าคน
มีครับ
แล้วพระอะไรฆ่าคน
พระญาติใบไม้ในตับ <laughs> ตายแล้วนะ
อ๋อ อ่ะแล้วโอ้
พระอายา ได้หรือเปล่าเนี่ยสมองแล้วอะเริ่มตื้นละสมองขึ้นบอกแล้วกูบอกแล้วสมองเฮ้ยสันอ่าพระอะไร
พระอะไรนั่งยอง
อ่านะอะไรนั่งยองๆสมัยนั้นหลวงพ่อคูณครับ
ๆเออ ไม่ใช่ครับ
อ้าวแล้วพระอย่าง
พระนั่งดูดบุหรี่
โอ้โห พระอย่างเป็นสูบบุหรี่แล้วพระอย่างเดินขย่งขย่งเยอะ
เออ
พระอย่าง
พระพิการ
บรรทุ
อ่ะแล้วพระอะไรเดินอย่างนี้
พระมันเหยียบขี้
อันนี้ก็ขี้ในวัดในวานะ
โอ้ โอ้ถึงว่าอ่าเรื่องในวัดในวัดในวัดในว่าอ่าโอ้เรื่องในว่าอ่าอ่า
เออ อ่ะ อ่ะ
น้ำอะไรให้ชีวิตอ่ะ
น้ำอะไรให้ชีวิต
อ่ะ
น้ำดื่มสะอาดสะอาดนี่แหละ
ไม่ถูกครับ
อ่ะแล้วน้ำอะไรให้ชีวิต
น้ำท่วมวัดครับ
เอาไปเกี่ยวอะไรอ่ะ
อ่ะก็เคลียร์สิครับน้ำท่วมวัดน้ำอะไรให้ชีวิตคืออ่ะตู้เจ้าบ่อยู่ข้างไม่ชีวิตน้ำออกจากวัดอ่ะ <laughs> น้ำอะไรให้ชีวิต
อุ้ย เอาไปเกี่ยวกับเออเข้าวัดเข้าวา
อ่า
เอออ้าวแล้ววัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดอะไรไม่มีพระวัดล้าง
ไม่ใช่
เอาแล้ววัดอะไรไม่มีพระ
วัดสายตาประกอบแว่น
อู้ เอาแล้ววัดอะไรสะอาดที่สุดอ่ะ
วัดอะไรสะอาดที่สุดโอ้ยวัดพระธาตุนี่แหละพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยสะอาดที่สุดแล้ว
ไม่ถูกครับ
อ่ะแล้ววัดอะไรสะอาดที่สุด
วัดล้างครับ
วัดนะวัดล้างก็สกปรกสิพี่
สกปรกได้ไง
วัดล้างอ่ะ
อ้าวไม่ยังไง
มันร้างไง
โอ้ไม่ใช่ วัดล้างคือมีคนไปสาดเช็ดถูล้างกวาดเนี่ยภาษานะก้าเออ
มันคนละล้างแล้วพี่
ก็นั่นก็ล้างไงไงล้างไงเออผ่านก็น่ะวัดอะไรมันมีหลายอย่าง
เออ เออเอางี้ดีกว่า
อะไร
พูดถึงรถอยากจะรู้ว่ารถยนต์เนี่ยมีกี่เกียร์
ฮะ
รถยนต์มีกี่เกียร์
โอ้ยสั่นเลยไปไปก็หูกันก็มีสี่เกียร์
อืมรถยนต์มีห้าเกียร์
ห้าเกียร์ได้ไงวะ
เอาก็เกียร์ว่างฮะเนาะ
โอ้ อ๋อ เออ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 
เออ
แล้วรถอะไรอ่าแล้วรถอะไรมีมีมีห้าเกียร์
รถอะไรมีห้าเกียร์ก็รถเกียร์ว่างไง
ไม่ถูก
รถมีกี่เกียร์
เออรถไปกี่เกียร์
ห้าเกียร์นี่แหละ
มีหกครับ
หกเกียร์ยังไง
อ้าวก็เกียร์ถอยไงเกียร์ถอยไง <laughs> เกียร์ถอยอ่ะไอ้นี่มีครับ
อ่ะแล้วรถยนต์มีกี่ล้ออ่ะ
อ้าวปกติกับสี่ล้ออ่ะสัก
อืมรถยนต์มีห้าล้อ
ห้าล้ออย่างไร
ก็ล้ออะไรด้วยนะเนาะ
อู้ นั่น
เออ
โอ้นั่น <laughs> อ่าแล้วรถมีกี่ล้อ
ห้าล้อ
มีหกล้อ
หกล้อยังไง
อ้าวก็ล้ออะไรเหรอ
จะ รถบรรทุกรถบรรทุกหกล้อ
อ่า ฮะ
รถบรรทุกหกล้อ
นั่นงงแล้วหนูหนารถรถหกล้อแล้วรถอะไรมีสิบล้อสิบเอ็ดล้อ
ไม่มีฮะ
มีสิครับ
แล้วรถอะไรมีสิบเอ็ดล้อ
รถสิบล้อแล้วก็ยางอะไรอย่างนึงล้อมีสิบเอ็ด
แล้วไอ้ยางอะไรอันนี้เอามาอีกเหรอ
ก็ว่าก็มายางอะไรต้องมีอ่ะสาร
เออ
เออมันต้องมีรถยนต์ต้องมีอ่ารถยนต์รถยนต์อ่ะแล้วรถอะไรมีสามสิบวันอ่ะ
ฮะ
รถอะไรมีสามสิบวัน
ไม่มีฮะ
มีสิ
รถอะไรมีสามสิบวัน
ก็รถยนต์นี่ไง
เอามันรถยนต์ยังไง
อ่ะสามสิบวันก็เดือนไหนถ้าลงท้ายด้วยยนต์จะมีสามสิบวันไหนก็ก็รถยนต์เนี่ยค่ะ
แต่ถ้าลงคมมันมีสามสิบเออ
สามสิบเอ็ดอ่ะเออ
เออใช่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 
รถอ่ะก็รถรถละละกับเรียกกับรถกะลาอ้าวอยากจะแทรกแม่
ทราบ
ทราบอย่างอื่นก็ได้อ่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะก็ทั้งรถยนต์ทั้งอะไรอย่างคนเฮาขับขี่ต้องระวังเนอะปวดท้องเวลาขับรถฉันเวลาขับรถอ้าวเวลาขับรถนี่นะเออเวลาเหยียบเบรกเหยียบเบรกเหยียบเบรกเหยียบจุ๊บนึกขันไขวะ
เออ ครับ เป็นไงเป็นไง อ่าฮะ เวลาเหยียบ เออ นึกถึงใคร
นี่ถึงเมียเอ๊ะ
อ๋อเหยียบเบรกเหรอ
นึกถึงเมีย
อืม
เวลาเข้าเกียร์
ทำไม
นึกถึงกิ๊ก เมียเขาต้องเทิดทูนฉันนะแต่แต่ผู้หญิงต้องเขาต้องทูนเมียเขาต้องห้ามเขาต้องเทิดทูน
อ้าวใช่ โอ
อย่างรถอย่างลาเนี่ยไปยะอันมาได้
้ อ๋อ
อย่างเมียต้องนั่งหน้ากา
โอ้ยนั่งหน้าเป็นตุ๊กตาหน้ารถ
เออเอาว่านั่งที่กันโจรย่อกับต้นไม้นะ
อ๋อ
ต้องแข่งไปที่ขาไปที่
เออเอาแล้วได้ข่าวว่าเมียคนนี้นี่เป็นเป็นเป็นเพื่อนใครเป็น
เนี่ย อ๋ออันนี้โอ้แม่อันนั้นเมียคนนี้มาได้เลิกมาได้เลยโอ้แม่สร้างก้อนตายนะคะ
ทำไมอ่ะ สั่งไว้ก็ว่าไง
มาได้เลยสารแม่สร้างก้อนตายบอก ไอ้ไอ้โอ้ยก่อนที่แม่จะไปยังไป
อือหือ
อีแม่ขอไอ้ยังสักอย่างได้ขอ
ขอให้อย่าง
อีแม่ขอไอ้แม่ ขอมึงจะไปละเปื่อนอีแม่เนอะ
เอ้า
เป็นเพื่อนกันเฮียนอนุบาลรุ่นเดียวกันหรอ
คนที่อยู่ด้วยกันนี่เพื่อนแม่
เพื่อนแม่
เอ้าแล้วทำไมไม่เลิกมันล่ะ
เลิกมันได้ก็ถึงบอกแม่สร้างไอ้ก็วางแผนแหละ
ทำไมอ่ะ อ๋อ เออ
วางแผนจะเอาเมียไปฆ่าหรือว่า
อือหือ
ปดโต๊ะไอ้ขี่รถจากเชียงใหม่เนี่ยไปถึงลำปาง
อือหือ
อืมไอ้กะว่าปะสิบล้อที่ไหนไอ้ย่อกับสิบล้ออ่ะ
เอากะฆาตกรรมเลย
เอาอย่าย่อกับสิบล้ออ่ะออกจากเชียงใหม่ประมาณตีหนึ่งไป
เออ เออ
ไปถึงลำปางประมาณตีสองกับตีสาม
อือหือ
สิบล้อสักกันมันมีที่ว่า
โอ้
โอ้ดวงมันดีแต่ว่า
ดวงแข็งเหลือเกิน
ดวงแข่งขนาดปดท่อแล้วเสร็จจากอาขากลับจากลำปางไปเชียงใหม่
อือหือ
ไอ้กะว่าไอ้เบาสิบล้อละ
เออ
เจอคอสะพานไอ้เงี้ยตรงคอสะพานนั่นน่ะเออเอาจะมันด้านมันนะย่อคอสะพานเฮ้ยเขามาเจอคอสะพานจริงๆอ่ะ
อืม เออ ใส
ไอ้ล่อคอสะพานตุ้มเลยสันเลย
โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยจ้ะ
เละ
เรียบร้อยเลยอ่ะสันปด
เมียไอ้นี่เละ
เออมันไปกิ๊กที่ข้างไอ้ไอ้ไอ้เอายามองคอย
โอ้ย
กูเจ็บเลยมัน เขาว่าคนเราอยู่ที่ดวงเนี่ยนะ
อ่า
ดวงเนี่ยการทำงานทำงานนี่อย่างกับจ้างได้สัน
ครับ
การทำงานเนี่ยต้องใช้ดวงหรอก
อ่าดวงนี่คือ
อ่ะดวงการทำงานจะไปทำงานเนี่ยเขาจะต้องไปทำงานจะไปหางานหางานทำเนี่ยเขาต้องใช้ดอกเด็กก่อนไง
อ่า ดอเด็กนี่คืออะไร
อ่ะดอกเด็กต้องเดินเข้าไปหาไง
อ๋อเข้าหาผู้ใหญ่
อ่ะเดินเข้าไปหาผู้ใหญ่ก็เดินเข้าไปหางานพอเดินเข้าไปเสร็จยังมาได้งาน
อ่า อ่า อ่า
เขาก็ใจวอแหวนก็ใส่เลย
โอแหวนนี่คือ
อ้าวแต่กี้เขาเดินมาได้ไงก็
อ่า
วอแหวนก็วิ่งนะวิ่งเต้นนะ
อ๋อ
วิ่งเต้นวิ่งเอาวิ่งเต้นเสร็จสับเรียบร้อยวอแหวนก็ยังมาได้เด้อ
อ่ะ อ่ะ
ตอนนั้นเขาก็เอางองูขยับในดวงจะเกิดกับเขา
งองูนี่คือ
ก็เงินน่ะสัน
อ๋อ
อ๋อตกใส่ตกอ้า
มันถึงจะเป็นดวง
ถึงจะเกิดเป็นดวง
อ่า
อ้าวดอวองอดอคือเดินวอคือวิ่งงอคือเงินญาติเข้าไปเรียบร้อย
อ่า ได้งานแน่นอน
ได้งานแน่นอน
โอ้
เงินน่ะตกใส่ที่ไหนตกใส่หินหินอ้า
อ่าฮะ
ตกใส่หญ้าหญ้าตายตกใส่ควานเป็นลาภตกใส่บาปเป็นบุญ
อ่า เออ โอ้
นี่คือสรรพคุณของเงิน
โห
ปัญหาลมมันเลี้ยงให้ไปแล้ว